ขณะที่แม่ทัพภาคที่ 4 ครับได้มีการตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 33 กำชับนะครับว่าได้มีการเพิ่มกำลังนะครับในการเข้มงวดเฝ้าระมัดระวังนะครับให้เจ้าหน้าที่ดูแลฐานปฏิบัติการด้วยความไม่ประมาทครับ จากกรณีคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะครับได้มีการใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและก็ขนาดได้มีการซุ่มยิงใส่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจราจรนะครับกองร้อยทหารพรานที่ 3308 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 33 ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนครับและพักคอยบริเวณโรงเรียนบ้านบาเจาะบ้านย่อยบ้านอูแบหมู่ที่ 1 ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาครับเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน 2 นายซึ่งขณะนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วล่าสุดทางด้านของพลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 33 แล้วก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับว่าให้หน่วยงานได้มีการเพิ่มความเข้มงวดระมัดระวังการดูแลฐานที่ตั้งไม่ประมาทนะครับให้มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญก็คือให้มีการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุและชุมชนโดยรอบอย่างละเอียดเพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำและมีการเร่งติดตามนะครับนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดครับ